กับ เรานี่ก็สิมายามตุ่มกบครับพี่น้อง ครับ นี่คือหลัง แรกนะครับเนาะไอ้เขียวมาใส่ไว้เมื่อวาน ถืออยู่ตัวพี่น้องตัวหนึ่งอยู่เต็นน้องๆอยู่สองตัวสองตัว ว้ายว้ายว้าย โอ้ โศกมันหมาเลยหลังแรก โอ้ น้องเลย ถึงสองตัว ครับ เดี๋ยวให้เขียวสิพาไปเบิ่งอีกเนาะ ครับ เป็นยังนอกเต็น มาเรื่องหลังที่สองพี่น้อง ถือครับ ถือถือ ตัวนอนเต็นน้องๆหนึ่งสองสาม สามตัว ครับสามตัวเลยครับพี่น้อง โอ้กบพองงามแล้ว โอ้สุกๆมันมาอีกแล้วครับพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สองหลังแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหลังนึงครับ หลังที่สองสาม กบเต้นครับพี่น้อง ก็มาก็มาตอน ตีสี่ครึ่งนี่แหล้วครับ หลังนี้เป็นไรเนาะ ถืออีกแล้วครับ โอ้ หลังที่สามครับพี่น้อง บับบับบับ หลังที่สามที่สาม ตัวเนาะวันหลุนกัน หนึ่ง ตัว ตึก ตัวหนึ่งครับบัด กะ เขียวก็เอา ปลาเข็งครับใส่ ปลาเข็ง ใส่บ่ได้เอาเนื้ออ้อยเนื้ออื่นหรอกครับ เอาปลาเข็งใส่ครับ มาเบื้องหลังที่สี่ได้อบัดพี่น้อง สิถือว่าถือหรอกคือเป็นเม็ดๆล่ะ โอ้ถือครับเดี๋ยวไปเห็นสองตัวพี่น้อง โอ้ยครับ เอาไปเขียวเบิ่งเดียว ครับ นี่พี่น้อง ถือสองสามตัว โอ้โหโซ่ของหวานพี่น้องนะ ตัวยังไง เป็นตัวยังไงงามๆเลยครับ โอ้ ครับ เห็นไหมพี่น้อง สามตัวอยู่นี่สองครับโอ้สามตัวมาพี่มาแล้วครับ ห้าตัว หลังที่สี่ได้ครับนี่ ถือตัวหลังหรอครับสี่หลังครับ ครับโอ้ย เดี๋ยวนี้เขียวสิพาไปเบิ่งอีก ครับ หลังนี้ก็ใส่อยู่น้ำไหลครับพี่น้อง ใส่ไว้น้ำไหล แต่สิมีบ่มีหรอกเป็นมิดๆอยู่นี่ หลังที่หา บ่ถือครับ เป็นห้อย ปลาเข็งกับย่างครับบ่ถือ หลังที่หาบ่ถือ ไปเบิ่งอีกครับ หลังนี้เป็นยังไงเนาะ ถืออยู่ครับเป็นตีนตีนอยู่ ดินอยู่ถือตัวน้อ สองตัวพี่น้อง สองตัวถือสองตัวอยู่ เห็นไหม สองตัว โอ้ สองตัวครับ โอ้ โหมันมาแล้วสอง ตัวอีกแล้วครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งอีก หลังนี้ ใส่น้ำไหลครับพ้องด้วยครับ โอ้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 เต้นแน่แท้จะตัวน้อบัด ทึบ ครับก็สิ เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งอยู่ครับตุ่มใหญ่ ใส่ไว้คู่หลุมนี่แหละถึงหลังคู่ ครับ สิพาไปเบิ่ง ครับ เดี๋ยวจิไปเอาไปเบิ่ง จะถือบ่ถือดอกกบก็ได้ ตุ่มใหญ่ครับ โอ้พี่น้องเอ้ย เลี้ยวไปกับบักใหญ่ๆเลยตุ่มใหญ่อีหลี เห็นสามลายพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ยครับ พี่น้อง ไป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  หนึ่ง สอง สามครับ สามลายเลยโอ้ บักใหญ่เป่งเลยครับพี่น้อง ว้ามานมานนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้ เหี้ย นี่สองตัวครับ สองตัวเป่งๆเลย อ่า นี่อยู่หลังคู่ครับ ผมมาใส่หลังคู่ผมนี่แหละมันเป็นห้อยเข็ดทั้งนั้น ตัวแท้วะ สามตัวสามตัว โอ้เป่งไง พี่น้องเห็นปะ โอ้โศกมัน เป่งเป่งยังไงเลย เปียกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปียก จ้า ครับ สุกมันมัน ครั้งสุดท้ายได้สามตัวครับ โอ้ ครับเนี่ย ครับอันนี้ก็ดีผ้าพยายามผ่าด่าง ผ่ามุงครับ ใส่ไว้ถ้าวัดมีปลา ลง ครับนี่ก็ใส่รอบดักไว้ครับ ที่มายามเมืองปลาครับ ถือว่าน้อ ถืออยู่ครับ ปลาอยู่ น้อง ปลาคอปลาเข็งครับ ดอกครับ เดี๋ยวไปเชียวสิเที่ยวกันเด้อมัน ใส่ผ้าด่างไว้ครับ แต่ใส่ไว้จะโดนแล้วจะใจว่าได้ ปลาลงบ่บุ มองผ้าด่าง เดี๋ยวให้เชียวกันก่อนนะ คือว่ามีอย่างเนาะพี่น้อง ว่าถือครับ ได้ไว้ก็ว่าถือ ให้รอไว้เป็นยังไงเนาะ รอบดักปลา ถือว่าเนาะ ว่าถือครับ ว่าหามันผ่าด่างอีก อามุงแหละเอาพี่น้อง ถือว่าบุ ครับ สิมีปลาบ่ มีปลาคอตัวหนึ่งครับนั่นเห็นไหม น้อง ปลาคอครับ อ๋อ ปลาตัวหนึ่ง ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ที่ปลาก็ได้พี่น้อง ครับ ปลาคอ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเขียวเสียวกันมา พี่น้อง ปลา ตัวนึง ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับใส่น้ำไหลไว้ ครับ ใต้ นี่แหละลงบนเชียวนะครับ แต่ที่ป้ายไว้เนาะ ครับ ปลาด่างกบพี่น้อง กบ กบกบ มันเป็นดินดินอยู่ใน ผามุงแหล่นี่อยู่ เนาะ นะครับ เบิ่งก่อน ถืออยู่ครับปลาคอน้อย ครับพี่น้อง โอ้ ถือคือตัวอยู่ พี่น้องเอ้ย ถืออยู่ได้กินอยู่ดอกเบิ่งแล้วก็ได้ครับ ปลาคอ ครับ น้ำก็บ่ไหลปานใดดอกครับเพราะลิดๆนี่นะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกนี่ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวสิเอาก่อนครับบัดนี้ครับ โอ้ ได้อยู่ได้กิน ครับ เอาไปเลยพี่น้อง ครับได้พี่น้อง แต่พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก ครับ ที่พายเบิ่งอีก มีอีก ปองหนึ่งอยู่ครับ ครับ นี่ ถือว่าเนาะ เป็นเม็ดๆ นี่ปลาเค็งน้อยครับน้ำไหลบนลิดๆนี่ละ เค็งน้อย ปลาคอน้อยเนี่ยสองสามตัว น้ำไหลเพราะไหลแห้งครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวออกจาก ตุ่มเลยพี่น้อง แน่นอนครับว่า นั่นครับกบใหญ่ครับ สองตัวแล้วนี่ แต่แต่แต่ออกออก แต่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 ออกออกออก ออกออกออก กบใหญ่ครับ ต้องใส่ผาแยงครับ แยงไว้ เอาผาแยงไว้ใส่ก่อนครับไปนี่กบใหญ่ ไปแล้ว เดี๋ยวจะโดดออก ครับ อันนี้คือสองตัวพี่น้อง กบใหญ่ ตัวใหญ่ เดี๋ยวกบใหญ่ สามตัว พระท่านเอาดอกครับอยู่หลังใหญ่ครับ ตุ่มหลังใหญ่ครับ สองตัว บัดเสียงมัดเลยพี่น้อง หลังนี้เลยเนาะ คือ สองตัวครับตัวใหญ่ดอก สองตัว อืมพี่น้องสองตัว พอดีพองาม นั่นนี่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นงามเลย ครับ นี่คือตัวหนึ่ง ปึ๊บ ตัวหนึ่งครับ ครับได้หลายตัวแล้วสามหลัง ครับสามหลังสี่หลังนี่ครับ ถ้าเบิ่งตอนเอาออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับใส่ตุ่มมาได้ครับ มันก็ได้สอนนี่ก็ได้ กบเนี่ยตัวนี้งามๆครับ ประมาณจะถึงสองโลครับนี่ปลาคอครับปลาคอปลา นี่แหละ ส่วนปลาเข็งอัน บ่เอาครับเอาไว้ลงผาแยงครับแต่ใส่ กบครับ แต่มาใส่ตุ่มกบ กบก็ได้มีแต่ตัวงามครับ ครับ ท้องฟ้ากำลังเปิดครับพี่น้อง ตะเวนกำลังขึ้น สีแดง อากาศยามมื้อเช้าอยู่ทงไฮ่ทงนาครับ ครับ แต่ว่าท่านแจ้งคักดอกครับนี่ ครับ บรรยากาศทงไฮ่ทงนา ยามมื้อเช้าครับ ครับ หันไปทางนี้ก็เป็นไฟวัดป่าครับ พี่น้อง เขาก็ล่มเขาอยู่ดอกครับ เบิ่งแล้วก็ได้ กลางทงแห่งลมครับ โอ้เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องที่สิได้กินข้าว เขาคือลมคักแท้ครับ ครับก็ พอออกจากตุ้มแล้วพี่น้อง กบสิได้ประมาณ สิถึงสองโลครับพี่น้อง กบ กบโอ้หมานครับพี่น้องเอ้ยเหมือน ครับปลาก็ได้ครับ พี่น้อง ปลา กะ เต้านี่แหละ ไว้เกี่ยวกับสิเมียบ้านแล้วมันก็ สิตะเว้นขึ้นแล้วก็สิแกงแล้วล่ะ เบิ่งแล้วก็ได้สิประมาณตีห้าเนี่ยเบิ่งกลับกะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอฝากหน่อยเด้อครับขอมาเบิ่งช่องอีสานม่วนซื่น Channel ครับก็ ขอฝากไว้แน่ ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อครับกะผู้ใดที่ กดติดตามแล้วก็บ่ต้องกดติดตามอีกเด้อครับ แค่ กะ คลิปนี้พ่อเขียวก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ